โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งเกาโชสลาอิตาลีนะครับเอมโปลีจะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่เอมโปลีสิบห้าแต้มจากการชนะสามเสมอหกแพ้สามเกมล่าสุดบุกเสมอเลเช่มา หนึ่งหนึ่ง นะครับโรเบโตอาเวอร์ซากุนซือครับมีอาเดียนอิสมาลีคุมเกมรับตรงกลางก็นิโคลัสฮาร์ตเลียมเฮนเดอร์สันแนวรุกเอมานูเอลกียันซี่ยุสฟเมเล่คู่หน้าเป็นโลเรนโซโคลอมโบจับคู่กับเปียโตรเปเยกรินีนะครับเจอกับอูดิเนเซ่สิบหกแต้มจากการชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หกเกมล่าสุดบุกไปแพ้อตาลันต้ามาหนึ่งต่อสองนะครับเจบิโลคุมเกมรับตรงกลางก็มีฮันซานกามาราเจสเปอร์คาร์สตอมมาตินปาเยโร่นะครับคู่หน้าก็เป็นฟริยองโตแวงกับเคนนันเดวิสเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกินกันไม่ลงนะครับเสมอกันทั้งสองเกมคู่นี้ก่อนเกมเขามองใกล้เคียงเสมอไหนเสมอกันนะครับอูดิเนเซ่เนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มแย่นะครับแพ้มาสามเกมติดและยิ่งเกมนี้ต้องมาเยือนเอมโปลีไม่ง่ายนะครับน่าวัดใจเจ้าบ้านเอมโปลีไว้ก่อนนะครับยังไงเล่นในบ้านพี่เจนมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับให้เชียร์เอมโปลีเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย